พี่หนิงอันนี้เมาส์มอยมาอัปเดตหน่อยเรื่อง NETA มันจะมีโอกาสไหมที่ NETA ประเทศไทยเนี่ยจะกลับมาผงาดอีกรอบนึง
เอาจริงๆทั้งหมดเลย NETA ที่มีปัญหาอย่างเงี้ยคือบริษัทแม่ของ NETA เองชื่ออะไร Hozon Auto ขาดสภาพคล่องคือไม่มีเงินอะไว้ง่ายไม่มีเงิน ก็เลยทำให้ไม่มีเงินก็ไม่มีเงินบริหารตัวบริษัทเองไม่มีเงิน ผลิตรถยนต์ไม่มีเงินผลิตอะไหล่ ทุกอย่างกิจการถึงหยุดชะงักคือขาดสภาพคล่องแล้วก็พอขาดสภาพคล่องหนักก็เจอบริษัทอื่นฟ้องว่าเอ้ยคุณไม่จ่ายหนี้อ่ะ
อืม
ก็เลย ฟ้องให้เป็นล้มละลาย ซึ่งตามข้อมูลเลยเมื่อวันที่19มิถุนายนก็เดือนที่แล้ว คือบริษัทที่ฟ้องเป็นบริษัทโฆษณานะชื่อเซี่ยงไฮ้ยู่สิง Advertising ไปฟ้องเขาอ่ะที่เมืองเจอซิ่งมณฑลเจ้อเจียงให้เข้าสู่กระบวนการแบบว่าล้มละลายโดย NETA หรือ Hozon เนี่ยเขาก็เข้าเมื่อพิสูจน์ว่าไม่มีเงินจริงๆเขาก็เข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูกิจการอยู่และหลังจากที่โดนฟ้องไปในช่วงฟื้นฟูกิจการเนี่ยมันก็เริ่มแบบมีคนที่สนใจปรับโครงสร้างหนี้บริษัทให้หาเงินทุนมาให้จัดการทั้งหมดเลยโดยอ้างอิงจากสื่อในจีนเลยที่อ้างอิงได้อย่างพวกChina Car China News เขาพูดว่าเนี่ย NETA ตอนเนี้ย NETA Auto หรือ Hozon Auto เริ่มแบบกลับมาดำเนินงานอีกครั้งหนึ่ง
อืม
หลังที่หยุดชะงักไปโดยมีนายทุนมาร่วมกว่า47รายคือพยายามหาเงินทุนให้ เข้ามาร่วมลงทุนให้เพิ่มกับบริษัทตัว Hozon Auto ต้องบอกว่า เมื่อโดนฟ้อง ให้ล้มละลายแล้วก็กำลังอยู่ช่วงฟื้นฟูกิจการมันก็มีอย่างที่บอกมีนายทุนเข้ามาพยายามลง แต่จะพูดว่าสำหรับพี่ในมุมพี่เลย จีนเองไม่ใช่เศรษฐกิจดีนะ ก็มีปัญหาเรื่องเงินเรื่องอะไรทุกอย่างเรื่องนายทุน และการทำกิจการรถยนต์ ใช้เงินทุนสูงมาก มากจนที่แบบไม่น่าเชื่อว่าใช้เงินเป็นหมื่นล้านแสนล้าน
มันหลายอย่างอ่ะผมว่าการสายการผลิตเนี่ยเนาะ
ดำเนินการ ใช่ ก็ถ้ามีเงิน ทุกอย่างกลับมาผลิตได้ดำเนินสายการผลิต ก็จะเกิดอะไรขึ้นเกิดรถใหม่ขึ้นหมายความว่า NETA ในประเทศไทยเมื่อ รถขายไปแล้วตอนนี้ทุกวันนี้คือไม่มีอะไรคุณจะเบิกอะไรไม่ได้
เห็นมือสองลงขายกัน150,000 160,000
ก็เป็นอย่างนั้นแหละเพราะว่าเขา เหมือนพอมันชะงักไปประเทศไทยอย่างตัวบริษัท NETA ประเทศไทยก็ชะงักเหมือนกัน ก็ไม่มีเงินทุนเอาง่ายไม่ใช่ไม่มีเงินทุนหรอกต่อให้บริษัทประเทศไทยมีเงินทุนจากเคยที่ขายรถไปนะหรืออะไรจากการไป ต่อให้มีเงินคุณก็ไม่สามารถสั่งอะไรจากจีนได้ก็บริษัทแม่เขาหยุดโรงงานเขาหยุดอันนี้คือปัญหาหลักๆเลย แล้วก็ พอ บริษัทในไทยจะไปสั่งจากที่จีนไม่ได้ไม่มีโรงงานผลิตอะไหล่ให้ไม่มีงานผลิตรถให้ทุกอย่างหยุดชะงักไม่มี R&D ไม่มีการทำอะไรใหม่ๆแล้วมันจะไปต่อได้ไหมบริษัทมันได้ต่อไม่ได้มันต้องมีการพัฒนาไปเรื่อยๆใช่ไหมเหมือน ก็ R&D มีรถใหม่ออกมามีอะไร เสริมกับรุ่นเดิมที่เสียที่ซ่อมวันนี้เอาง่ายชนมาปุ๊บ part ชิ้นหนึ่งคุณไม่มีให้ซ่อมไม่มีให้เปลี่ยน มันคือจบแล้วเหมือนรถมันก็จบแล้วใช่ไหมล่ะวันนี้เขาเลยถึงในประเทศไทยถึงขายทิ้งกัน กลัวด้วยความที่ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงต่อ วันนี้ขาย150,000ถามว่าน่าใช้ไหม NETA V ก็เหมือนคิดว่าเป็นโทรศัพท์มือถือแล้วกัน
ใช้ได้
ใช้ได้ซื้อมาใช้แล้วก็ใช้ไป ปี2ปีเปลี่ยน
พังช่างมัน
150,000นี่เหมือนราคาถูกกว่ามอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์อ่ะแพงกว่ามอเตอร์ไซค์สปอร์ตไม่เท่าไหร่อ่ะ
ใช่ ถูกกว่า ฟอร์ซ่าอ่ะ
ถูกกว่ามอเตอร์ไซค์รถมือสองอ่ะเพราะนั้นในพูดถึงว่าถ้ารถยังใช้งานได้ก็ใช้ได้ปี2ปีอ่ะชัวร์แล้วก็ อะไรที่มันไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนที่มันพอซ่อมได้อ่ะอย่างที่บอกว่าอย่างไอ้พวกไอ้ กล่องควบคุมไฟ EDU อะไรเขาอ่ะ พวกนี้ก็มีอู่นอกที่เรารับซ่อมอยู่แต่ก็แพงหน่อยก็จ่ายตังค์หน่อยหรือ ปัญหาหลักๆก็คือคอมแอร์ วันนี้เขาก็พยายามหาคอมแอร์ตัวอื่นหรือไม่คอมแอร์ NETA มันน่าใช้ตัวอื่นได้ก็พอได้อยู่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของล้อลูกปืนล้อ
อืม
ที่มีการเสียมีการพัง อันนี้ก็ซ่อมได้คือเปลี่ยนลูกปืนล้อมอเตอร์แปลว่า3สิ่งนี้เกิดมันเสียที่การใช้งานยังพอซ่อมได้แต่ถ้าเกิดอย่างอื่นขึ้นมาอะไรอื่นขึ้นมาหรือโดนชนจบ
ที่ต้องเบิก
ใช่จบอันนี้คือจบคืออะไรพวกกระจกระบบกระจกไฟฟ้าระบบ จอ infotainment ตรงกลางอะไรข้างในอะไรเงี้ยคือเปลี่ยนตอนนี้เหมือนรถเป็นแค่โครงอ่ะไม่งั้นต้องเปลี่ยนของอื่นมาทิ้งหมดเลยมันหมดมันทำไม่ได้หรอก มันก็ติดล็อกไปหลายอย่าง วันนี้150,000ก็ซื้อมาใช้ แล้วก็พอใจก็เปลี่ยนขายไปทิ้งไปไม่ก็ทิ้งไปเลยเหมือนโทรศัพท์อ่ะเปลี่ยนใช้เปลี่ยนใช้เปลี่ยน ประมาณนี้ แต่ ล่าสุดที่อย่างที่บอกว่า NETA ถ้าเขากลับมาผลิตงานกลับมาผลิตได้แปลว่าประเทศไทยก็สามารถเบิกอะไรเข้ามาได้นะ
อืม
ก็อาจจะกลับมาได้จริงๆแต่อย่างที่บอกว่า เงินทุนหรือว่าที่จีนเองอ่ะ เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีเงินทุนที่มาไม่รู้สายป่านยาวแค่ไหนสำหรับพี่นะในอยู่ช่วงกระบวนการฟื้นฟูเนี่ยเมื่อเขายังไม่ประกาศสำเร็จว่าฟื้นฟูสำเร็จหรือว่าเมื่อสำเร็จมีนายทุนลงแน่นอนหาเงินมาเพิ่มสภาพคล่องได้ก็ยังไม่ชัวร์ ได้ข่าวแว่วๆว่า รัฐจีนสักรัฐหนึ่งมณฑลหนึ่งอาจจะลงร่วมด้วยก็อาจจะกลายเป็นรัฐวิสาหกิจซึ่งวันนี้ถ้าท่าน
อืม
NETA ยอมตัวเองให้ตัวเองกลายเป็นวิสาหกิจภายใต้การควบคุมของรัฐ สายป่านยาวแน่ อันนี้จะกลับมาพังงาดได้แน่นอนอย่างที่ครั้งหนึ่งอย่างที่พี่บอกว่าถ้าเล่นรถจีนอ่ะ วันนี้ในเรื่องของความรับผิดชอบอ่ะ เอกชนล้วนๆจีนไม่ค่อยรับผิดชอบอ่ะสิ ถ้ามีรัฐมาควบคุมด้วยมาเนี่ยเขาก็ติดกฎของรัฐระหว่างการแบบความสัมพันธ์ของรัฐระหว่างนี้เขากลัวเรื่องของหลายๆอย่างจะมีเรื่อง มาคุมไว้ไม่ให้แบบนอกลู่นอกทางเยอะแล้วกันนะพูดอย่างเงี้ย
อีกเรื่องหนึ่งผมว่า
อืม
จะกู้ศรัทธายังไงดีวะเรื่องของความเชื่อใจนะเรื่องของ
อืม
ตัวแบรนด์ในประเทศไทยเนี่ยอันเนี้ยผมว่าสำคัญ
อืม อืม ใช่ใช่ตัวแบรนด์พี่คิดว่า วันเนี้ย ต้องพูดว่ารถ NETA เขาถูกพิสูจน์ว่าการใช้งานได้นะในราคาถูกๆแต่เพียงแค่มันไม่มีอะไรซ่อม
อืม
บริษัทแม่พัง วันถ้าเขาเกิดประกาศขึ้นมาว่าบริษัทแม่ผมกลับมาพร้อมแล้วนะมีอะไรมาอีกทีนึงนะและยิ่งบอกว่าถ้าสวมด้วยความเป็นรัฐวิสาหกิจอ่ะพี่ว่าฟื้นฟูได้ก็มีอะไรมาให้พร้อมดิมาให้เบิกสิรถเสียก็มีอะไรเบิกเหมือนเดิมอ้าวคราวนี้จบแล้วรถที่มีคนที่เคยใช้อยู่เคยซื้อมาเปลี่ยนได้มีอะไรซ่อมจบ วันนี้มันทำไม่ได้นั่นเอง
ซึ่งถึงเวลานั้นจะยังเหลือศูนย์อยู่ในบ้านเราไหม
อันนั้นเป็นเรื่องของการดำเนินงานอีกรูปแบบหนึ่งพี่ว่า เรื่องของการดำเนินงานด้วยศูนย์บริการอ่ะ ไม่จำเป็นต้องจำนวนเยอะก็ได้สมัยใหม่แล้วอ่ะ พี่เห็นบางแบรนด์บางอะไรแม้แต่ญี่ปุ่นเองที่แบรนด์เขาถดถอยลงที่แบบศูนย์โชว์รูมหายอ่ะเขาเน้น
อ่า
service ให้มากขึ้นมาตรฐาน service ที่ดีมีอะไรซ่อมใช่ยกตัวอย่างซูซูกิได้เลย คือจากที่ซ่อม อะไรเยอะตัวแต่ศูนย์น้อยแต่มีอะไรคลังมีให้เบิกอ่ะ วิ่งเข้าไปซ่อมได้อ่ะรวมถึงกับวันนี้เขาพัฒนาตัวศูนย์เองแบบเป็นอ
ครบวงจร
ครบวงจรมีซ่อมตัวถังมีอะไรเกี่ยวกับ รถเดิมเขายังกล้าใช้เลยต่อให้ เลิกผลิตต่อไปเนี่ยเขาพูดแล้วว่าเขาจะเลิกขายเครื่องรถยนต์ที่เป็น eco car ทั้งหมดแต่ว่ายังดูแลได้อีก10 ปีอ่ะอย่างเงี้ยยังมั่นใจไหมอ่ะน่ามั่นใจกว่าไหมสรุปแล้วความมั่นใจไม่อยู่ที่แบรนด์หรอกมันอยู่ที่การกระทำแล้วก็อยู่ที่อะไรอยู่ที่แบบ
อืม
เรื่องของ service ทั้งหมดอ่ะหลังจากนั้นนะเพราะรถคนไทยต้องใช้แหมมีหรอกขับไปไม่เกิดชนมั่งไม่เกิดอุบัติเหตุมั่งขับดีแค่ไหนคนอื่นก็มีชนเราได้บ้างจริงไหม
จริง
รถก็เสียได้โดนชนมาต้องมีอะไรในการเปลี่ยนต้องการทำ เพราะฉะนั้น NETA จะกลับมาได้ต้องสายป่านยาวโรงงานอะไหล่ต้องเปิด ผลิตทุกวันนี้ยังไม่มีความชัวร์เลยว่าโรงงานปิดหรือเปล่าเปิดหรือเปล่า เช็คจากสื่อจีนทั้งหมดเลยเขาบอกว่า มีนายทุนเข้ามาลงเนี่ยแหละแล้วก็มีหลายบริษัทเข้าไปดู เรื่องทั้งโรงงานทั้งเนี่ยแต่มันก็ยังไม่เปิดดำเนินการเต็มที่ พี่ก็ยังไม่รู้ว่าไอ้คำว่าไม่ได้ดำเนินการเต็มที่หมายความว่ายังไงผลิตหรือยังกลับมาผลิตอะไรหรือเปล่าคือหรือว่าเริ่มไม่ต้องอะไรมากก็ได้ ทุกอย่างอย่างส่วนของบริษัทแม่ที่เป็น ออฟฟิศใหญ่ บริษัทที่เป็นโรงเวอร์ชั่นผลิตโรงงานหยุดไปก่อนก็ได้ ให้เปิดเฉพาะส่วนผลิตอะไร
อะไร
เสิร์ฟให้ลูกค้าเดิมไหมอะลูกค้าแม้แต่ NETA เองก็แบบมีลูกค้าที่จีนนะ
อืม
หรือลูกค้าที่ไทยด้วยนะแต่เขาเห็นลูกไทยสเกลมันเล็กแค่ 20,000 คันเอง ก็จะแบบลงทุนขนาดไหนกว่าจะเปิดลงอะไรขึ้นมาได้อีกใช่ไหม เปิดอะไรมาอีกต้องผลิตอีกกี่ชิ้นส่วนรถคันนึงมีกี่ชิ้นส่วน เนี่ยแหละมันเป็นการตอบคำถามให้ทุกคนลองคิด ภาพต่อไปเองแล้วกันว่า NETA จะกลับมาเกิดได้ไหมถ้าโรงงานแม่บริษัทแม่ยังไม่เปิดอะไรยังไม่เปิด ประมาณนี้
เพื่อนเพื่อนคิดยังไงก็มาแชร์ความเห็น